อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ปลุกเร้าเต็มที่เทนฮากลั่นแมนยูต้องล้มแมนซิตี้นัดชิง เอฟ เอ คัพ เอริกเทนฮากกุนซือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศก้องทันทีหลังจบเกมปิดซีซั่นพรีเมียร์ลีกนัดพิชิตฟูแล่มสองประตูต่อหนึ่งณสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ด้วยการยืนยันเจตนารมณ์ต่อหน้าสาวกเรดอาร์มี่ว่าจะพยายามเอาชนะแมนซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพให้ได้ เทนฮากคว้าแชมป์คาราบาวคัพกับผีแดงไปหนึ่งรายการแล้วและพาทีมคว้าอันดับท็อปโฟร์ไปเล่นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าได้เช่นกัน โดยผีแดงจบอันดับสามในลีกหลังคว่ำเจ้าสัวน้อยสองประตูต่อหนึ่ง และเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนบอลรวมถึงสร้างความฮึกเหิมให้กับนักเตะ เทนฮากได้จับไมค์แจ้งกับกองเชียร์หลังจบเกมปิดซีซั่นพรีเมียร์ลีกทันที ว่าจะพาทีมกำราบแมนซิตี้ที่ต้องการคว้าทริปเปิลแชมป์ในนัดชิงดำถ้วยน็อกเอาท์ให้ได้ก่อนอื่นผมอยากจะขอบคุณนักเตะของเราพวกเขามีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมขอบคุณสตาฟและผมขอขอบคุณพวกคุณทุกคนด้วยที่สนับสนุนเรา ผมอยากขอบคุณทุกคน เรารู้สึกมีความผูกพันที่แนบแน่นตลอดซีซั่นนี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรวมถึงเกมเยือนด้วย แต่อย่างที่ผมบอกเรายังมีเกมอีกเกมให้เล่น ผมเชื่อมั่นว่านักเตะชุดนี้จะทุ่มเททุกอย่างเพื่อเอาชนะแมนซิตี้ในสัปดาห์หน้าที่เวมบลีย์เทนฮากกล่าวทิ้งท้าย เอริกเทนฮากนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแย้มว่าอาการบาดเจ็บของอันโทนี่แข้งตัวรุกไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิด และมีโอกาสที่จะช่วยทีมในเกมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพได้ แข้งบราซิเลียนได้รับบาดเจ็บในเกมที่ทีมเอาชนะเชลซี สี่หนึ่ง เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา จนถึงขั้นต้องขึ้นเปลหามออกจากสนาม ทำให้เกิดความกังวลว่าอาจจะหายกลับมาไม่ทันเกมสำคัญที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ อย่างไรก็ตามล่าสุดเทนฮากเผยว่าอาการของอันโทนี่ไม่ได้รุนแรงอย่างที่คาดคิด และมีลุ้นจะเจอกับเรือใบสีฟ้าได้ เพราะทุกคนเห็นว่าเขาต้องออกจากสนามและดูไม่ดีนักแต่การประเมินครั้งแรกก็ไม่ได้แย่เกินไป และเป็นโอกาสดีที่เขาจะพร้อมสำหรับเกมการแข่งขันฟุตบอลถ้วยรอบชิงชนะเลิศในสัปดาห์หน้า เทนฮากกล่าว เอริกเทนฮากกุนซือปีศาจแดงยืนยันทีมจะต้องลงทุนหากต้องรักษาสถานะท็อปโฟร์ในศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า เทนฮากพาแมนยูกลับไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกได้ตั้งแต่ครั้งแรกในซีซั่นที่คุมทัพ ขณะเดียวกันก็พาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพและเข้าชิง เอฟ เอ คัพที่จะพบกับแมนซิตี้ แต่เทนฮากก็ถูกจำกัดการเซ็นสัญญา โดยเป็นการยืมตัวเพียง สาม คนในตลาดเดือนมกรา และหลังจากเอาชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง ในวันสุดท้ายของฤดูกาล แมนยูก็จบซีซั่นด้วยการมีคะแนนตามหลังทีมแชมป์ถึง สิบสี่ แต้ม เทนฮากกล่าวหลังจบฤดูกาลว่า สโมสรรู้ดี ถ้าคุณต้องการอยู่ในท็อปโฟร์ คุณต้องแข่งขันเพื่อท้าชิงถ้วยรางวัลในลีกที่ยากแห่งนี้ คุณต้องลงทุน ไม่งั้นคุณจะไม่ก้าวหน้า เพราะสโมสรอื่นจะทำ เราเห็นมันในช่วงหน้าหนาว สโมสรทั้งหมดรอบตัวเราลงทุน แต่เราไม่ได้ทำแบบนั้น แต่ก็ยังทำมันได้ ดังนั้นผมจึงมีความสุขและภูมิใจในทีมของผมมาก แมนยูเป็นหนึ่งในห้าทีมในพรีเมียร์ลีกที่ไม่ได้จับจ่ายในเดือนมกราคม และเป็นสโมสรเดียวที่จะจบซีซั่นในพื้นที่ฟุตบอลยุโรป เทนฮากได้รับการสนับสนุนในตลาดแรกของเขา โดยใช้เงินมากกว่า สองร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์กับผู้เล่นใหม่ หก คน ซึ่งรวมถึงอันโตนีที่มีค่าตัว แปดสิบหก ล้านปอนด์ด้วย แฮร์รี่ แม็กไกวร์กองหลังกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายืนยันว่าทีมกำลังก้าวไปยังทิศทางที่ถูกต้อง หลังเอาชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง ในนัดปิดฤดูกาล พร้อมจบอันดับ สาม ในศึกพรีเมียร์ลีก สิ่งสำคัญคือเราต้องคว้าชัยชนะให้ได้เป็นอันดับแรก การเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในวันสุดท้าย บรรยากาศมันสุดยอดมาก และเป็นเรื่องดีที่ได้ส่งแฟนบอลกลับบ้านด้วยความสุข เรารู้สึกว่าเราเหนือกว่าในเกม และเสียประตูจากลูกตั้งเตะ แต่การเซฟจุดโทษก็เป็นจุดสำคัญของเกม และผมคิดว่ามันปลุกเราได้จริงๆ การจบอันดับสาม มันชัดเจนว่าจะเป็นการก้าวไปยังทิศทางที่ถูกต้อง เรายังมีงานอีกมากที่ต้องทำ เพื่อไปสู่จุดที่เราต้องการ ฤดูกาลที่แล้วตกต่ำมาก และเป็นเรื่องดีที่ได้เห็นทีมก้าวหน้า ผมต้องการเล่นฟุตบอลและลงตัวจริง ฤดูกาลนี้ค่อนข้างน่าหงุดหงิด เพราะผมได้รับบาดเจ็บและป่วยหลายครั้ง ผมไม่ได้เป็นตัวเลือกที่จะลงตัวจริงตั้งแต่เกมกับเซบีย่า ผมต้องทำให้แน่ใจว่าผมพร้อมเมื่อถูกเรียกตัว ผมมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เรามีเกมใหญ่ในอีกสัปดาห์ และนั่นคือสิ่งที่ผมโฟกัส มันเกี่ยวกับการขับเคลื่อนสโมสรไปข้างหน้า ผมมีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ ทั้งในและนอกสนาม เผยแมนยูเดินเครื่องติดต่อหากองหลังบาร์ซ่าอาจเซอร์ไพรส์ดึงมาร่วมทัพ มีรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดต่อกับบาร์เซโลนาเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัวชูสกุนเด้เซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศส กุนเด้ตกเป็นข่าวว่าไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ของตัวเองในถิ่นคัมป์นูหลังจากถูกส่งไปเล่นในตำแหน่งแบ็กขวาบ่อยครั้ง ล่าสุดอาร์ตรายงานว่าแมนยูอาจใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้และได้ติดต่อไปยังบาร์เซโลนาเพื่อพูดคุยเบื้องต้นเรื่องย้ายทีมแล้ว รายงานอ้างว่าชาบี้ไม่สามารถรับประกันได้ว่าคุนเด้จะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลหน้าหรือไม่ และนั่นทำให้บาร์ซ่าเปิดกว้างสำหรับการขายกองหลังเฟรนช์แมนในซัมเมอร์นี้ คุนเด้ยังเหลือสัญญากับบาร์ซ่าอีกสี่ปี เพราะฉะนั้นการย้ายอาจต้องใช้เงินมหาศาล แต่ยักษ์ใหญ่จากสเปนพร้อมรับฟังข้อเสนอ เพราะพวกเขาต้องลดภาระค่าเหนื่อย เพื่อดึงเลโอเนลเมสซี่กลับมาสู่ถิ่นคัมป์นูอีกครั้ง เอริเซนเผยสาเหตุที่โรนัลโดไม่พอใจตนตอนที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คริสเตียน เอริเซนเปิดเผยว่าคริสเตียโนโรนัลโดไม่พอใจที่เขาพยายามยิงฟรีคิกแทนในช่วงที่ค้าแข้งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โรนัลโดย้ายออกจากแมนยูเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว โดยที่เขาถูกยกเลิกสัญญาจากการให้สัมภาษณ์วิจารณ์สโมสรในเชิงลบ เอริเซนเปิดเผยว่าตอนนี้เขา มาคัส แรชฟอร์ด และบรูโน่ แฟร์นันด์คอยแบ่งหน้าที่ยิงฟรีคิก โดยก่อนหน้านั้นมักเป็นหน้าที่ของโรนัลโด แม้แต่ตอนนี้ที่สโมสรเรามีตัวยิงฟรีคิกที่ดีหลายคน ซึ่งถ้าเขามีวันที่ดี เขาก็จะเป็นคนยิงเอง มีครั้งหนึ่งที่ผมเป็นคนยิงก่อนหน้าโรนัลโด ผมคิดว่าเขาไม่ค่อยพอใจนะ แต่ด้วยตอนนี้เรามีสามคนคอยทำหน้าที่เหมือนที่เรามีในตอนนี้ มันเกี่ยวกับสถานการณ์ในสนาม นักเตะรู้สึกยังไง เพราะงั้นมันก็เหมือนกับว่านายยิงครั้งนี้ แล้วฉันจะยิงครั้งต่อไป แฟนปืนเตรียมเฮ อาร์เซนอลจ่อปาดหน้าแมนยู ใกล้ปิดดีลสตาร์ทีมชาติอังกฤษ สโมสรอาร์เซนอลใกล้บรรลุข้อตกลงกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในการคว้าตัวดิแคนไรท์กองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษมาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์นี้แล้ว ตามการรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นอีกทีมที่แสดงความต้องการมิดฟิลด์ขุนค้อนด้วยเช่นกัน โดยพวกเขามีข่าวมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าอย่างไรก็ตาม ดูเหมือนนักเตะเลือกที่จะย้ายไปเล่นในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมในซีซั่นหน้ามากกว่า แม้จะยังไม่มีรายงานเรื่องค่าตัวของดิแคนไรท์ออกมาก็ตาม แต่คาดอาร์เซนอลอาจจะต้องจ่ายเงินไม่น้อยกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์ตามที่เวสต์แฮมได้ตั้งเอาไว้ บวกกับค่าเหนื่อยที่มากขึ้นกว่าเท่าตัว มิเกล อาร์เตต้าต้องผิดหวังอย่างแรงที่ไม่สามารถพาทีมอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ทั้งๆที่นำไปจ่าฝูงเป็นเวลากว่า สองร้อยสี่สิบ วัน ก่อนจะโดนแมนซิตี้ปาดหน้าแซงเข้าป้าย ครองแชมป์สมัยที่สามมาครองอย่างยิ่งใหญ่ ทำให้ต้องมีการเสริมทัพครั้งสำคัญในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยอาร์เตต้าหวังว่าดิแคนไรท์จะมายืนกำกับเกมในแดนกลาง คู่กับโทมัสปาเต ในขณะที่กรานิตชาก้าอาจจะต้องย้ายทีมหลังจบฤดูกาล เนื่องจากยังไม่มีการพูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งของเดิมจะหมดลงในปี สองพัน ยี่สิบสี่ มีรายงานว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากทีมในพรีเมียร์ลีกและอีกหลายทีมในศึกกัลโช่เซเรียอาในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ แม็กไกวร์วัย สามสิบ ได้ตกเป็นตัวสำรองเป็นส่วนใหญ่ในฤดูกาลนี้หลังการมาถึงของลิซันโดมาร์ติเนสจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ซึ่งได้กลายเป็นผู้เล่นตัวจริงและสามารถจับคู่กับลาเฟียวารานได้อย่างลงตัวพร้อมพาปีศาจแดงมีลุ้นแชมป์ถึงสองรายการและคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าได้สำเร็จ ขณะเดียวกันเอริกเทนฮากก็ต้องการมองหากองหลังคนใหม่ในตลาดซัมเมอร์ทำให้คาดการณ์กันว่าแม็กไกวร์จะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมในซีซั่นหน้าโดยข่าวระบุว่าแมนยูพร้อมจะปล่อยแข้งรายนี้ออกจากทีมแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลในช่วงซัมเมอร์